พล็อตรักพักร้อน ตอนที่3 เย็นวันต่อมา ปุลินเสร็จจากการคุมงานก่อสร้าง ก็มาเดินเล่นที่ชายหาดเหมือนเคย เขาเดินคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยจนลืมดูเวลา รู้สึกตัวอีกที ก็เมื่อท้องฟ้ารอบด้าน เริ่มมืดสลัว เพราะพระอาทิตย์ลับดวงไปได้ครู่ใหญ่แล้ว ตอนจะเดินกลับ เขาเหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างที่ใต้ต้นสน จึงเดินเข้าไปมองใกล้ๆ แล้วก็เห็นว่าหญิงสาวเจ้าของชื่ออุรณาที่เพิ่งแนะนำตัวกันไปเมื่อวานกำลังนั่งพิงต้นไม้หลับคอพับคออ่อน ทั้งที่บรรยากาศรอบด้านมืดสลัวเต็มทีแล้ว มานอนอะไรแถวนี้ไม่ระวังตัวเอาเลย ชายหนุ่มบ่นกับตัวเองด้วยอดไม่ได้ที่จะนึกเป็นห่วง ถึงจะไม่ได้สนิทสนมกับเธอนัก หากแต่เมื่อไม่เห็นว่าอีกฝ่ายนอนหลับแบบไม่รู้สึกตัวเช่นนี้ จะให้เขาเมินเฉยมองผ่านไป ก็คงจะใจดำเกิน เมื่อคิดอย่างนั้น ปุลินจึงเดินเข้าไปเอ่ยเรียกเธอ คุณ คุณ ตื่นได้แล้ว มานอนอะไรตรงนี้ เสียงนี้ทำให้หญิงสาวลืมตาขึ้นมา แล้วก็พบว่าตอนนี้บรรยากาศรอบกายมืดครึ้ม เท่านั้นเอง เธอก็เด้งตัวขึ้นมานั่งตัวตรงทันที ตายละ นี่ฉันหลับเพลินขนาดนี้เลยเหรอ ไม่พูดเปล่ายังยกมือขึ้นมาเกาหัวแกลกๆ ไม่ได้ใส่ใจคนที่ส่งเสียงปลุกเธอเลยสักนิด จนเมื่อเขาเอ่ยคำพูดมาอีกครั้งนั่นแหละ หญิงสาวถึงได้เงยหน้าขึ้นมอง อ้าว คุณเองเหรอ ที่มาปลุกฉัน ขอบคุณมากๆนะคะ ถ้าไม่ได้คุณสงสัยฉันกลายเป็นอาหารให้ยุงแน่เลย <laughs> หญิงสาวส่งยิ้มแย่ๆหัวเราะแหะๆให้เขา ส่วนปุรินตอนนี้กำลังนึกว่าหากเขาเป็นญาติกับผู้หญิงคนนี้เขาคงได้ปวดหัววันละหลายรอบ เพราะเธอมีพฤติกรรมสุ่มเสี่ยงเหลือเกิน วันก่อนก็ทดลองเป็นคนคิดจะฆ่าตัวตาย ต่อมาก็ขึ้นรถมากับผู้ชายง่ายๆ แถมวันนี้ยังมานอนหลับเป็นตายอยู่ใต้ต้นไม้จนมืดค่ำ ช่างไม่ห่วงตัวเองจริงๆเลย ให้ตายเถอะแม่คุณ ปุลินแอบส่ายหน้าระอาใจกับพฤติกรรมของเธอ แล้วนึกยังไงถึงมานอนหลับตรงนี้ล่ะคุณ ชายหนุ่มเอ่ยถาม ฉันก็มานั่งอ่านหนังสือเล่นเหมือนทุกวันนั่นแหละค่ะ แต่ว่าวันนี้อ่านไปแล้วมันง่วง ก็เลยคิดว่าจะพักสายตาซะหน่อย ไม่คิดว่ามันจะหลับยาวแบบนี้นะคะ อุรณาตอบพร้อมกับเก็บข้าวของลงกระเป๋าอย่างรวดเร็ว แล้วก็ลุกขึ้นยืน พลางเกายิกยิกที่แขนตัวเอง ซึ่งน่าจะเป็นเพราะเธอโดนยุงกัดไปบ้างแล้ว อันตรายมากนะคุณ วันหลังหัดระวังตัวเองให้มากกว่านี้หน่อย ปุรินว่าอย่างนั้นพลางก้าวตามหญิงสาวที่กำลังเดินกลับรีสอร์ท ไม่หรอกค่ะ ฉันมาที่นี่ประจำ รู้จักชาวบ้านหลายคน อีกอย่างถ้าฉันกลับช้า เดี๋ยวลุงสวัสดิ์หรือไม่ก็ป้าสมใจก็ออกมาตามหาฉันเองแหละ คุณคิดอะไรง่ายเกินไปแล้วนะ เป็นผู้หญิงมีแต่อันตรายอยู่รอบด้าน พอได้ยินคำพูดของหญิงสาว ปุรินเลยอดไม่ได้ที่จะตำหนิ ทั้งที่เขาเองก็ไม่ได้เป็นอะไรกับเธอ แต่พอคิดว่าอีกฝ่ายไม่ใส่ใจกับความปลอดภัยของตัวเองนัก เขาเลยนึกเป็นห่วงแทน ในฐานะที่ตัวเองก็มีน้องสาวเหมือนกัน โห คุณนี่เป็นคนดีจริงๆ ขนาดเราเพิ่งรู้จักกันนะเนี่ย คุณยังเป็นห่วงฉันขนาดนี้เลย นี่ถ้าคุณเป็นพระเอกในนิยายนะ รับรองนิสัยแบบคุณเนี่ย ต้องมีแต่สาวๆหลงรักกันมากแน่ๆเลย อะ ฉันนึกออกแล้ว ถ้าวันไหนคุณไม่ต้องคุมงานแล้วก็พอมีเวลาว่าง ฉันขอคุยกับคุณบ้างได้ไหม เผื่อจะได้ไอเดียมาเขียนนิยายไง หญิงสาวพูดไปยิ้มไป พลางเดินก้าวเร็วๆ เพื่อตามเขา เพราะเขาขายาวกว่ามาก เขาก้าวครั้งหนึ่ง เธอต้องก้าวถึง2ครั้งถึงจะได้ระยะเท่ากัน ชื่อคุณน่ะเหมาะกับการเป็นพระเอกมากๆเลยนะ ปุรินแปลว่าหาดทราย แล้วดูสิ คุณก็ทำงานที่ชายทะเลด้วย แค่ชื่อก็เหมาะกับบทพระเอกแล้วนะเนี่ย อุรณาเอ่ยถึงชื่อของเขา ทำให้ปุรินอดจะแปลกใจไม่ได้ ที่เธอรู้ความหมายของชื่อนี้ด้วย ทุกครั้งหากเอ่ยแนะนำตัวกับใคร ทุกคนเป็นต้องถามกลับมาทันที ว่ามีความหมายว่าอย่างไร แต่กับคนตรงหน้า เธอกลับทราบความหมายได้ โดยไม่ได้เอ่ยถามเลยด้วยซ้ำ แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้เขาใจอ่อน อย่าเลย ผมไม่ใช่พระเอกหรอก ชายหนุ่มรีบกล่าวปฏิเสธ เพราะคิดว่านิสัยแบบตัวเขาคงจะห่างไกลจากคำว่าพระเอกในนิยายมาก เขาไม่ใช่สุภาพบุรุษจ๋า หรือเป็นคนที่มี character อะไรเป็นพิเศษ เขาก็เป็นแค่ผู้ชายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น อีกอย่างตอนนี้เขาเริ่มมีลางสังหรณ์แล้ว ว่าถ้าปล่อยให้ผู้หญิงคนนี้เข้ามายุ่มย่ามกับชีวิตเขามากไปกว่านี้ อาจจะเกิดเรื่องที่เขาไม่สามารถควบคุมได้เป็นแน่ เมื่อคิดแบบนั้นพอเดินมาถึงหน้ารีสอร์ท ชายหนุ่มก็รีบกล่าวลาเธอเพียงสั้นๆ แล้วเดินจากมาทันที ทิ้งให้คนที่เพิ่งจะนึกไอเดียดีๆออก มองตามตาละห้อย ด้วยอยากจะได้เขามาเป็นต้นแบบพระเอกในนิยายมากที่สุด ผมไม่มีเวลาว่างมาคุยกับคุณหรอก ไม่เห็นหรือไงว่าผมยุ่ง ชายหนุ่มกล่าวปฏิเสธทันที เมื่อจู่ๆอุรณาเดินมาหาเขาถึงไซต์งานก่อสร้าง แล้วเอ่ยขอสัมภาษณ์เขาในวันรุ่งขึ้น ทั้งที่ออกปากปฏิเสธไปแล้วตั้งแต่วันนั้น แต่ดูเหมือนคนตรงหน้านี้จะไม่ยอมเข้าใจง่ายๆ เธอถึงได้มาทำหน้ายิ้มหวานจนตาหยีให้เขาเห็นแบบนี้ โธ่คุณ คุณก็ช่วยฉันมาตั้ง2 ครั้งแล้วอ่ะ จะช่วยอีกหน่อยไม่ได้หรือไง นะ นะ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  นึกว่าสงสารนักเขียนไส้แห้งอย่างฉันเถอะ เนี่ย ฉันไม่มีงานตีพิมพ์มาตั้งปีกว่าแล้วนะ ไม่แน่นะ หากคุณยอมช่วยเป็นต้นแบบพระเอกให้ฉัน นิยายของฉันอาจจะผ่านการพิจารณาจากบก.ก็ได้ หญิงสาวทำหน้าตาอ้อนวอนเขาสุดฤทธิ์ แต่ปุรินยังคงใจแข็งยืนกรานปฏิเสธเหมือนเดิม งานผมรัดตัวขนาดนี้ช่วยคุณไม่ได้หรอก คุณคุมงานแค่ช่วงบ่ายเท่านั้นนี่ ตอนเช้าไม่เห็นมาเลย แล้วตอนเย็นๆ ฉันก็เห็นคุณไปเดินเล่นที่ชายหาดทุกวัน คุณก็แบ่งเวลาเดินเล่นมาคุยกับฉันหน่อยไม่ได้หรือไง ได้ยินคำพูดของหญิงสาวแล้ว ปุรินก็นึกสงสัย เขาไม่คิดว่าเธอจะช่างสังเกตถึงขนาดนี้ รู้ด้วยว่าเขาจะมาที่ไซต์งานเมื่อไหร่ จะไปเดินเล่นเวลาไหน ซึ่งความจริงแล้วจะบอกว่าเดินเล่นก็ไม่ถูกนัก เพราะทุกครั้งที่เขาไปเดินเล่นที่ริมหาด ในหัวสมองของเขาคิดเรื่องงานอยู่ตลอดเวลา การที่ได้อยู่เงียบๆกับตัวเองเพียงลำพัง มันทำให้ความคิดของเขาโลดแล่นดี แต่ถ้าหากจะต้องสละเวลาส่วนตัวมาให้นักเขียนความคิดแปลกประหลาดคนนี้ คงจะไม่ใช่เรื่องที่เขาอยากจะทำนัก น่านะคุณ ฉันอุตส่าห์คิดไอเดียดีๆออก หลังจากที่หัวตื้อสมองตันมาตั้งนาน คุณจะไม่สงเคราะห์ฉันหน่อยหรอ ไม่ ยังไงผมก็ตอบเหมือนเดิมว่าไม่ ชายหนุ่มยังปฏิเสธเสียงแข็ง ทำเอาหญิงสาวทำหน้าม้อยเลยทีเดียว แต่เพียงแวบเดียวเท่านั้น หน้าของเธอก็กลับมารื่นเริงอีกครั้ง ก่อนจะเอ่ยกับเขาว่า ไม่เป็นไร คุณไม่ใจอ่อนวันนี้ ยังไงก็ต้องใจอ่อนสักวันละนะ วันนี้ฉันกลับก่อนก็แล้วกัน พูดจบก็เดินกลับไปเฉยๆ ทิ้งให้ปุรินยืนงงอยู่ตรงนั้น ไม่เข้าใจว่าทำไมเธอถึงเปลี่ยนความคิดไวแบบนี้ เมื่อครู่ยังตื้อเขาอยู่แท้ๆ แต่บทจะเลิกตื้อก็ถอดใจซะง่ายๆ ผู้หญิงคนนี้เป็นคนยังไงกันนะ แปลกคนจริงๆให้ตาย วันรุ่งขึ้นแล้ววันต่อๆมา หญิงสาวยังคงแวะเวียนมาหาเขาตลอด ซ้ำบางวันที่อากาศร้อนจัด เธอยังมีไอศกรีมมาฝากเขาอีกต่างหาก แถมยังโฆษณาสรรพคุณอีกด้วย ว่าการได้กินของหวานๆเย็นๆ จะทำให้อารมณ์ดี แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่ใจอ่อนง่ายๆ ยังคงปฏิเสธทุกครั้งที่เธอเอ่ยขอร้อง2 วันต่อมาฝนตกพรำต่อเนื่องตลอดทั้งวัน ที่ไซต์งานไม่มีการก่อสร้าง ปุรินเองก็ไม่ได้ไปที่นั่น เพราะต้องไปจัดการกับงานอีกที่หนึ่ง ชายหนุ่มไม่แน่ใจเหมือนกัน ว่าหญิงสาวได้มาหาเขาที่ไซต์งานหรือเปล่า เพราะหลังจากวันฝนตกนั่น เธอก็หายหน้าไป ทั้งที่บอกกับตัวเองว่าไม่ชอบการที่เธอมาตื้อขอสัมภาษณ์เท่าไหร่ แต่พอเธอหายไป เขาก็เริ่มกังวล เพราะเธอชอบทำอะไรแปลกๆและสุ่มเสี่ยงเสมอ ไม่รู้ว่าเธอจะเป็นอะไรหรือเปล่า วันนั้นทั้งวัน ปุรินเอาแต่เหลือบมองไปที่ทิวสนริมหาด สถานที่พักผ่อนประจำของอุรณา ตลอดเวลานั้นก็ไม่เห็นแม้แต่เงาของเธอ อุรณามาปรากฏตัวในวันต่อมา ด้วยอาการพูดไปจามไป แถมยังมีอาการไอติดมาด้วย ชายหนุ่มไม่กล้าคิดหรอกว่าคนตรงหน้านี้จะทำตัวแบบนิยายกำลังภายในหรือเปล่า ประเภทที่ว่าหากไม่ได้ตามที่ขอจะยอมนั่งตากฝนไม่ไปไหนเด็ดขาด ถึงเธอจะเป็นพวกชอบทำอะไรแปลกๆแผลงๆ เธอก็คงไม่แปลกถึงขั้นไปนั่งตากฝนหรอกนะ ฉันแย่เลยค่ะคุณ วันก่อนขี่จักรยานไปที่ตลาด จู่ๆฝนก็ตกซะงั้น กว่าจะถึงรีสอร์ทเปียกมะลอกมะแลกเลย เป็นหวัดจนได้ ว่าแต่คุณใจอ่อนยังคะ คนพูดเล่าให้ฟังพร้อมยิ้มจนตาหยีเหมือนทุกครั้ง ทำให้ปุรินได้รับรู้แล้วว่า เหตุที่เธอหายไปก็เพราะเป็นหวัด ไม่ได้หายไปเพราะไปทำอะไรเสี่ยงๆมาอีก และเขาก็แปลกใจตัวเองนัก ที่จู่ๆก็รู้สึกโล่งอกขึ้นมาซะได้ เมื่อได้ยินเช่นนั้น แต่ถึงอย่างนั้น ชายหนุ่มก็ยังกล่าวปฏิเสธเหมือนเคย ผมยืนยันคำเดิมว่าไม่ ผมว่าคุณน่าจะกลับไปพักผ่อนดีกว่านะ บอกว่าเป็นหวัดไม่ใช่หรอ หายดีแล้วหรือไงถึงได้มาที่นี่ ปุรินว่าอย่างนั้น เพราะเห็นว่าตอนนี้แดดจัดมาก สำหรับคนที่เพิ่งหายไข้ ซึ่งไม่รู้ว่าหายดีหรือยัง มายืนกลางแดดเปรี้ยงๆแบบนี้ เห็นทีจะไม่ดีนัก คนที่ยืนตรงหน้าไม่ตอบคำถาม แต่กลับมีอาการแปลกๆ เจ้าหล่อนกำลังกระพริบตาปริบๆหลายครั้ง แล้วก็สะบัดหน้าเบาๆด้วย ทำให้เขาอดห่วงไม่ได้ เลยต้องถามออกไป เป็นอะไรนะคุณ ฉันรู้สึกเหมือนว่าโลกมันหมุนๆยังไงไม่รู้อะคุณ เจ้าตัวพูดได้แค่นั้นแล้วก็ทรุดฮวบลงทันที ดีแต่ว่าเขาเข้ามาคว้าเอาไว้ได้ทันก่อนที่เธอจะลงไปกองกับพื้น จากนั้นก็ต้องอุ้มเธอเข้ามานอนพักในห้องทำงานชั่วคราวของเขา ซึ่งมีเครื่องปรับอากาศช่วยปรับอุณหภูมิให้เย็นสบายกว่าอากาศยามบ่ายภายนอกห้อง ปุรินหยิบยาดมมารออยู่ที่ใต้จมูกเล็กของหญิงสาว สักพักใหญ่เธอก็ได้สติกลับที่พักเถอะคุณ จะได้นอนพักผ่อนมากๆ ท่าทางคุณยังไม่ส่างไข้เลยนะ เขาว่าอย่างนั้น แต่หญิงสาวรีบส่ายหน้าทันที กลับไม่ได้หรอก วันนี้ฉันตั้งใจมาอ้อนให้คุณใจอ่อนเลยนะ เพราะว่าอีกไม่นานฉันจะกลับบ้านแล้ว ขืนไม่ได้ข้อมูลจากคุณ ฉันก็กลับบ้านมือเปล่านะสิ นี่คุณอยากได้ข้อมูลไปเขียนนิยายมากขนาดนั้นเลยเหรอ เขาเอ่ยถามพลางมองสบตาเธอ ซึ่งหญิงสาวมองจ้องตอบมา ก็ใช่นะสิ คุณรู้ไหมฉันน่ะเหมือนมาถึงทางตันเลยนะ งานเขียนยังไม่มีออกมาปีกว่าแล้ว มาที่ทะเลนี่เผื่อจะมีอะไรน่าสนใจ เอาไปเป็นข้อมูลเขียนนิยายเรื่องใหม่บ้าง อุตส่าห์ได้คุณน่ะเป็นแรงกระตุ้นให้อยากเขียนนิยาย คุณก็ไม่ให้ความร่วมมือซะอีก ฟังจากคำพูดของหญิงสาวแล้ว ปุรินรู้สึกเหมือนตัวเองโดนต่อว่าว่าเป็นคนใจโหดใจหินอย่างไรชอบกล แถมเมื่อมองไปยังดวงตาเรียวเล็กใต้กรอบแว่นใสนั้น เขายิ่งคิดสงสัยว่าตัวเองเป็นคนใจดำจริงอย่างที่เธอบอกหรือเปล่า สุดท้ายเมื่อลองทบทวนดูแล้วว่าตัวเองคงไม่เสียเวลาอะไรมากมายนัก แล้วก็เห็นกับความตั้งใจจริงของแม่นักเขียนจอมวุ่นคนนี้ เขาจึงพยักหน้าตกลง โอเค ผมตกลงให้คุณสัมภาษณ์ แต่ว่าวันนี้คุณต้องกลับไปพักผ่อนก่อน แล้ววันพรุ่งนี้เจอกันที่ชายหาดตอนเย็นก็แล้วกัน นอกจากรับปากเป็นต้นแบบพระเอกให้เธอแล้ว ปุรินยังเป็นธุระขับรถมาส่งเธอที่รีสอร์ทด้วย เพราะจะปล่อยให้เธอเดินกลับเอง ก็ดูจะเป็นการใจดำเกินไปหน่อย